สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หนึ่งร้อย เรื่องหลอนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สี่แล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ ผมเจอมาในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ แล้วอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องที่สี่ คนที่เข้าห้องน้ำคือใคร เรื่องเล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาของโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนของเขาในตอนกลางวัน ซึ่งห้องน้ำหญิงของโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมามากมายนะครับว่าเคยมีคนตายบ้าง มีผีบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ล้วนแต่เป็นข่าวลือที่เกี่ยวกับเรื่องน่ากลัวทั้งนั้นเลย ซึ่งบางทีแล้วนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้เพราะว่าหลายๆโรงเรียนเนี่ยล้วนแต่มีเรื่องลึกลับกันทั้งนั้นแหละ ซึ่งตัวเด็กผู้หญิงในเรื่องนะครับก็คงไม่ได้สนใจอะไรในขณะที่เธอกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่เนี่ยจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงใครสักคนเดินเข้ามาในห้องน้ำก่อนที่เสียงนั้นจะมาเบรกที่หน้าห้องน้ำของเธอ แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งเธอเห็นเงาของรองเท้าอยู่ที่หน้าห้องน้ำเธอราวกับว่าคนคนนั้นเนี่ยกำลังรอเธอออกมา ซึ่งในตอนนั้นเองเพื่อนของเธอก็ออกไปจากห้องน้ำหมดแล้วเพื่อที่จะรอเธอให้ทำธุระให้เสร็จเธอก็เลยตะโกนถามไปว่าใช่เพื่อนของเธอไหม แต่ก็ไม่ได้มีเสียงใดตอบกลับมา เงารองเท้านั้นก็ยังคงอยู่หน้าห้องน้ำเหมือนเดิม เธอก็เลยรีบทำธุระให้เสร็จก่อนที่จะเปิดประตูมาแล้วก็ไม่พบใคร หลังจากที่เธอล้างมือเสร็จแล้วเธอก็ออกไปหาเพื่อน ซึ่งเพื่อนของเธอเนี่ยก็อยู่หน้าห้องน้ำกันหมดเลย เธอก็เลยถามเพื่อนๆของเธอว่าเมื่อกี้นี้มีใครเข้าห้องน้ำหรือเปล่า เพื่อนของเธอก็ตอบกลับมาแค่ว่าไม่เห็นมีใครเลยนี่นา หลังจากที่สิ้นเสียงของเพื่อนของเธอจู่ๆเธอก็รู้สึกขนลุกซู่ก่อนที่จะหันกลับไปมองห้องน้ำนั้นอีกครั้ง ก่อนที่จะเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หน้าห้องน้ำที่เธอเข้าเมื่อตะกี้นี้ ก่อนที่เด็กคนนั้นจะหายตัวไปอย่างปริศนา จบแล้วครับสำหรับเรื่องที่สี่ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเบาๆอีกเช่นเคย ผมจะเพิ่มระดับเลเวลเรื่องเล่าก็ต่อเมื่อมีคนดูเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าชอบใจกันก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่ผมอัพคลิปนะครับ และถ้าหากว่ายังไม่ได้กดเนี่ยก็รบกวนเอาไปกดให้ผมสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแหละเนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพด้วยนะครับ Goodbye.